มีไข่ค่ะ2 ฟอง แล้วก็ ไข่นะคะ2 ฟองค่ะ เราก็ใส่ไข่เจียว มาค่ะ คอยดูว่า ทานกันเลยค่ะ ไข่เจียวกะเพราหน้าตา สวัสดีค่ะ ทุกคนครูวรรณนะคะครูวรรณจากช่องครูวรรณ-Kanogwan ค่ะ ช่องที่ทำ เรื่องราวเกี่ยวกับวิธีการทำอาหารนะคะสำหรับวันนี้ครูวรรณก็จะ มานำเสนอเมนู ไข่เจียวกะเพราหมูสับกันค่ะ ก่อนจะไปดูวิธีทำ แล้วก็วัตถุดิบนะคะ ก็ขอ กำลังใจในการกดไลค์คนละ1ไลค์เลยค่ะ เราไปดูกันเลยค่ะ และนี่ก็คือวัตถุดิบในการทำ ไข่เจียวกะเพราหมูสับค่ะ มีอะไรบ้าง มีไข่ค่ะ2 ฟอง แล้วก็ หมูสับนะคะ ควรใช้ประมาณ1 ขีดค่ะ พริกแดงจินดาค่ะ กระเทียม3 กลีบค่ะ ใบกะเพราค่ะ เครื่องปรุงรสก็จะมีน้ำตาล ซอสหอยนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ แล้วก็น้ำมันพืชค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะมาสับกระเทียมกันก่อนค่ะ ก็ใส่ กระเทียม กระเทียมก็ละเอียดแล้ว แล้วก็ตักพักไว้นะคะ ต่อไปเราก็มาสับพริกค่ะ เมื่อแหลกเป็นที่พอใจแล้วก็ตักพักไว้ก่อนค่ะ ขั้นตอนแรกผัดหมูพริกกระเทียมก่อนค่ะ ใส่กระเทียมลงไปตามด้วยพริก ให้กระเทียมและพริกหอมก่อนค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่หมูลงไปค่ะ ผัดหมูให้สุกก่อนค่ะ เพื่อเวลาทอดไข่ จะได้ไม่ต้องคอยหมูนะคะ ถ้าเราใส่หมูในขณะที่ดิบอยู่นะคะ ในเนื้อหมูจะมีน้ำค่ะ ทำให้ไข่สุกช้าค่ะ เราจะผัดก่อนนะคะ ผัดให้แห้งเลยค่ะ หลังจากนั้นเราปรุงรสสักเล็กน้อยนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะค่ะ น้ำมันหอยนะคะ น้ำตาลทราย กับซีอิ๊วขาวค่ะ เล็กน้อยนะคะ แล้วก็ผัดต่อให้แห้ง ตรงนี้ก็แห้งนะคะปิดไฟค่ะ ตักขึ้นพักไว้นะคะ เรียบร้อยค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาตีไข่ค่ะ ควรใช้ไข่เป็ดนะคะ 2 ฟองค่ะ แล้วก็ใส่เครื่องปรุงลงไปนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ 2 ช้อนค่ะ 2 ช้อนชา ตามด้วยน้ำมันหอยนะคะ น้ำมันหอยสัก 2 ช้อน แล้วก็ใส่น้ำตาลทราย 1 ช้อนชาค่ะ นี่นะคะ ใส่ลงไป แล้วก็ตีไข่ เข้ากันนะคะ เมื่อส่วนผสมไข่เข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่ หมูที่เราผัดไว้ลงไปค่ะ หมูผัดนี่เราปรุงรสชาติแล้วนะคะ ใบกะเพราค่ะ ตีให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วก็นำไปทอดได้เลยค่ะ ตั้งกระทะใส่ไฟใส่น้ำมันนะคะ รอน้ำมันร้อนค่ะ เมื่อน้ำมันเริ่มร้อนเราก็ใส่ไข่เจียวลงเลยค่ะ ให้ไข่ ถูกน้ำมันทั่วๆนะคะ ใช้ไฟกลางๆนะคะ ค่อนไปทางแรงค่ะ แต่ไม่ต้องแรงเยอะนะคะ ไม่ต้องแรงมากค่ะ คอยดูว่า สุกหรือยัง เราจะพลิกกลับด้านนะคะ พลิกทีละครึ่งค่ะ นี่ค่ะ เมื่อไข่สุกได้ที่แล้วก็ปิดไฟค่ะ เดี๋ยวเราไปตัก ใส่จานกันเลยค่ะ เสร็จแล้วก็มาตักใส่จานกันเลยค่ะ ไข่เจียวกะเพรา ก็เสร็จเรียบร้อย ไข่เจียวกะเพราหน้าตา น่ารับประทาน ชิมเปล่าๆก่อนนะคะ นี่ค่ะ ไข่เจียวกะเพรา หอม น่าทานมากเลยค่ะ นี่นะคะ ไข่เจียวกะเพรา ชิมค่ะ จากการชิมรสชาตินะคะ อร่อยค่ะ กินเหมือนไข่ กินไข่กับผัดกะเพรานะคะ จะมีความหอมของใบกะเพราค่ะ แล้วก็ไข่ เนื้อไข่ก็จะมีรสชาติค่ะ มี เค็มอมหวานนิดหน่อยนะคะ ไม่ได้เค็มโดดอย่างเดียวนะคะ อร่อยค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมเอาไปทดลองทำดูนะคะ วันก็ขอ จบคลิปวิดีโอการทำไข่เจียวกะเพราหมูสับไปเพียงแค่นี้นะคะ พบกัน ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ และก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ